ถ้าเรากราบเป็นนะนั่งคุกเข่าปั๊บถวายชีวิตมองภาพพระที่เรากราบ ตาเราเห็นรูปประจำเนี่ย จิตเราก็ต้องสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกในรูป คือรูปกับนามนั่นแหละ แต่นี่มันติดโลกเกินไปไง แค่กราบพระยังกราบไม่เป็นเนี่ย มันจะทะลุไปได้ไง เหมือนเราสวดมนต์เนี่ยเอา สวดมนต์กับร้องเพลงต่างกันตรงไหนเอา ไม่ต่าง แต่ร้องเพลงมันเป็นโลกอะ พอเราร้องเนี่ยเรามีความรู้สึกเข้าไปในเนื้อเพลงแล้ว แต่ว่าธรรมะเนี่ย กว่าเราจะเข้าไปถึงใน คลื่นของธรรมะ มันก็ต้องใช้เวลา เหมือนครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนะ สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านนะ ท่านบอกถ้าเข้าถึงพุทโธมันนะก็ไม่เกิดแล้วจ้ะ เพราะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แต่มันทำ ต้องใช้ ความเพียรอย่างหนักนะ
หลวงตาครับเขา มีความสงสัยว่าทำไมยิ่งสวดมนต์ เขายิ่งมีแต่ปัญหารุมเร้าสารพัดเรื่องมาพร้อมๆกันหลายด้านทั้งการเงินการงานเรื่องธุรกิจอะไรทั้งหมดหลวงตาครับ
ไม่สวดก็โดนฮะ นี่ถ้าสวดเนี่ยยังโดนน้อยนะเนี่ย กรรมนะถึงเวลามันมานะไม่ใช่ไม่มา ไม่สังเกตเลยญาติเรานะ เห็นกรรมแบบแบบหันหลังไปเอ้าตายซะแล้ว เอาจริงๆอะ ทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดนะ
คือไม่ไม่เกี่ยวกับสวดหรือไม่สวด
สวดก็
ครับ
สวดก็ยังดีกว่าไม่ได้สวดนะ
ดีกว่าไม่สวดครับ หลวงตาครับ เขาสงสัยว่ามี หมอดูบอกว่าบทสวดจักรพรรดิเนี่ยไม่ดีเพราะว่าสวดแล้วจะมีไปเอาผีมาเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยชีวิตวุ่นวาย อันนี้เขา มันเป็นเรื่องจริงไหมครับหลวงตาครับ
เขา มันก็จริงส่วนไม่จริงส่วนเขาไม่เข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไง เจ้ากรรมนายเวรบางคนเขาไม่มีนะ บางคนอย่างเราเนี่ยถ้าเป็นทหารเนี่ย ส่วนใหญ่จะมี <laughs> แต่คนธรรมดาเนี่ย ค่าปลาค่าเม็ดค่าอะไรนิดๆหน่อยๆนะใช่ คือเจ้ากรรมนายเวรเราไปฆ่าเขาไว้ แล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เออฆ่าไว้ในอดีตนู่นน่ะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ภูมิไหน มันจะเล่นเราได้มันอยู่ภูมิเดียวนะไม่เปรตอสุรกายคือสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ ที่ไปเจอ แค่นั้นน่ะ ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเขาก็ไม่ละ แล้วมันมีหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> เวลาสวดบทนี้ถูก วิญญาณมาเอาก็แน่นอนนะ เพราะมันสว่างไง ก็ลองคิดเดียว หลวงปู่กับจักรพรรดิรวมกันนะ ขึ้นสั้นทิ้งไปในโลกเนี่ย แล้วมาที่เราอะ เวลาเราสวดมาที่เราอะเออ มันไม่อยากได้เหรอ ได้นะโดยเฉพาะพวกจาตูมทั้งหมดมาหมดอะ สวดไปเรื่อยๆเวลาสวดนั้นนะคือการแผ่ เนี่ย พอเราอธิษฐานเวลาเราสวดเนี่ยเขาน้อมมานะ น้อมมา ถึงไม่เราเราไม่แผ่เขาก็น้อม วิญญาณหมายถึงอายุ วิญญาณเนี่ย จะเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ย ถ้าเขาสวดกับเราเนี่ย อายุเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะ อายุเขาก็ไม่หมด ถ้าเขาสวดกับเราบ่อยๆมันก็ไม่หมด <laughs> ใช่ไหมล่ะเออ ไม่มีใครมันไม่มาสวดหรอก มนุษย์ไม่เข้าใจไง มนุษย์เราไม่เข้าใจเพราะนั้นต้องฝึกให้เข้าใจ อ้าวมีอะไรถาม
หลวงตาครับ พระโพธิสัตว์ที่ที่ท่านอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลเนี่ย จะเริ่มมีพระแก้วเป็นของ ตนเองสร้างบารมีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหลวงตาครับตั้งแต่อธิษฐานเลยหรือเปล่าครับ
พอเริ่มอธิษฐานก็มีพระแก้วแล้วทำให้เป็นสี พอเริ่มสร้างบารมีก็สีจะขึ้นจากฐาน สมัยที่ฝึกกับท่านท่านให้ดูนะฮะ ว่าใครถึงไหนถึงไหนท่านจะรู้ ส่วนใหญ่จะถึงหน้าอก แล้วก็ลาหน้าอกหรือ แถบนี้แหละ ยังไม่ถึงเศียรนะ ถ้าถึงเศียรเราลาไม่ได้ต้อง ต้องย้อนอดีตต้องย้อนย้อนบารมีเลยฮะ ถ้า ถ้าเป็นองค์ปัจจุบันเนี่ย มันก็ต้องสิบหก ใช่ไหมล่ะ อ่าสิบหก แล้วไปต่ออีกสี่ ประมาณนี้นะคือสิบหกคือเต็มแล้ว ลาไม่ได้แล้ว เล่นอีกสี่มันก็เต็มพอดีแต่จะรู้เป็นพุทธเจ้าพอดี ขึ้นจากฐานฮะ
แสดงว่า พระอรหันต์ในในยุคใกล้ๆที่
ส่วนพระอรหันต์นี่นะ ถ้าคนที่ปรารถนาไม่เกิดเนี่ยนะถ้าฝึกจริงๆ จิตเขาอะข้างๆเขาจะเป็นแก้ว รอบๆตัวเป็นแก้ว ถ้าฝึกเข้าไปเรื่อยๆแก้วตัวนี้มันจะ มันจะพลึบเข้าหากันนะแสดงว่าไม่เกิดแล้ว ทรงเครื่องเหมือนกันนะ สมัยที่ฝึกกับท่านท่านให้ดูไง ถ้าเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นปัจเจกภูมิเนี่ยไม่นะมันจะเป็นแวบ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  เรื่องศีลสมาธิปัญญาถ้าคนมีมากๆมันจะวับโอ้โหมัน ถ้ามากอย่างหลวงปู่เนี่ยก็ มองไม่ได้เหมือนพระอาทิตย์แหละ
แสดงว่ากายทิพย์ของคนมีบุญเนี่ยก็คือ เป็นเครื่องเครื่องทรงเครื่องทรงจักรพรรดิเหมือนกันทั้งหมดนะ
มีความสว่าง ใช่ มีความสว่าง มีความสว่างนะ ความสว่างของมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยน พออารมณ์ดีสวดมนต์บุญที่ทำในอดีตมาหมดเลยนะ สวดมนต์เนี่ยจะเป็นบทไหนก็ลองสวดเถอะ มาหมดเลยบุญที่เราทำเนี่ยที่มันเหลืออยู่อะ <laughs> พออารมณ์เสีย ถามว่าบุญจะมาไหม ไม่มาก็บันทึกอารมณ์ที่เสียเข้าไป อืมถ้าชัดเลยฮะ บางคนนี่โอ้ทำบุญเยอะนะแต่อารมณ์ไม่ค่อยจะ ขึ้นลงลงน่าเสียดาย เวลาตายแล้วจะรู้นะออกจากร่างนี่รู้เลย ปริมาณของบุญมันไม่ไม่เท่ากันนะ ทำเท่ากันแต่ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันตอนมีชีวิตทรงอารมณ์ไม่ดีบ่อย มันก็ตัดบุญกันบ่อย เหมือนเราเนี่ยเราคิดดีความไม่ดีมันไม่มาหรอก เพราะเรามีรูปมีนามมีกายมีใจ ใช่ไหม
หลวงตาครับเขา สงสัยว่าในเรื่องของการบริจาคอวัยวะครับช่วย ชีวิตคนอื่นนะ ทีนี้คนไข้ที่สมองตายแล้วแต่ว่า ตัวเจ้าของร่างเนี่ยเขาเขายังเสียดายร่างเขาอยู่เนี่ย แล้วเขาจะได้บุญไหมครับคน คือเอาอวัยวะของคนที่สมองตายแล้วไปให้คนอื่นเนี่ย แต่แต่คนตายเนี่ย หวงหวงอวัยวะตัวเองจะได้บุญไหมครับหลวงตา
คนตายแล้วเขาจะรู้นะฮะ พอออกจากร่างรู้ทันทีเลยฮะ เขาจะรู้เลยเขาไม่เสียดาย ใช่
และการที่จะสอนวิญญาณที่เสียชีวิตใหม่ๆให้น้อมรับบุญจะทำได้ไหมครับหลวงตาครับ
โอ้ยากนะ ต้องสอนตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะ มันไม่ง่ายๆนะ ถ้าไม่ฝึกจริงๆตัวใครตัวมันนะ เราฝึกให้ใครไม่ได้หรอกนะ
หลวงตาครับเขาฝันว่า ในหลวงรอเก้าสวมแหวนกับสร้อยข้อมือให้ แล้วก็กอดด้วยครับ
แสดงว่าซีกันนั่นน่ะ
มัน <laughs>
อ้าวคนจะสวมแหวนให้นะก็กอดเนี่ยถือว่าซีในอดีตเนี่ย ในอดีตในหลวงเขาเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ในหลวงรอเก้าโพธิสัตว์เนี่ยเขาเป็นลักษณะเงี้ย ทำบุญตลอดชีวิตแหละ เขานึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วย นั่นคือโพธิสัตว์
แต่ทำไมฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าตามหลวงตาไปสวดมนต์ทำไมตื่นมาเหนื่อยน่าดูเลยครับหลวงตาครับ
เวลาสวดมนต์แล้วหลับเนี่ยมันก็ไปสวดมนต์เอาฝันไปสวดมนต์มั่งไป ถ้าคนเคยเรียนอาคมก็ไปนะ บางคนเคยเทศก็ไปนะ มันอยู่ที่อดีตเคยมีมันจะไป อดีตคือเมื่อวานนี้นะ อดีตคือวินาทีแล้วไปเรื่อยๆถึงพบข้าง นั่นนะคืออดีต อย่างว่าเรามาสวดมนต์วันนี้กลับบ้านก็เป็นอดีตแล้วบันทึกแล้วนะ คำว่าอดีตเอามาเป็นประโยชน์ได้ด้วยนะ ถ้าสวดบ่อยๆนะจะเข้าใจ
หลวงตาครับในการทำพิธีต่างๆเนี่ยเช่นมีการหล่อพระหรือพิธีที่เป็นมงคลเนี่ยแล้วเราไปอธิษฐานขอขอ ขอหยุดฝนชั่วคราวอะไรเงี้ย
ได้อยู่นะ
ทำได้ไหมฮะ
ได้อยู่นะ
ไม่ไม่มี อาเพศอะไรใช่ไหมได้นะ
ไม่มีนะส่วนใหญ่มันจะที่เรามันไม่เป็นอะไรก็รอบๆมันก็มี มันก็เป็นธรรมชาตินะนะ แต่เขาก็อยู่เฉพาะ ที่ที่เราทำพิธีนั่นแหละ นิดๆหน่อยๆนะ
คือหลังพิธีแล้วฝนอาจจะมาหนักก็ได้ใช่ไหม
ใช่
หลวงตาครับถ้า เราเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงเชื่องเชื่องเนี่ยเวลาสวดมนต์เราเอามาสวดมนต์ด้วยเนี่ยเวลาสัตว์ตัวเนี้ย ถ้าสิ้นชีวิตไปเนี่ยจะไปเกิดดีไหมหลวงตาครับ
มันก็เป็นเทวดาทุกองค์ทุกคนนั่นแหละ พวกหมาพวกแมวเนี่ยเวลาเราเลี้ยงไว้เนี่ย เราสวดมนต์มันก็มานั่งสวดกับเรานะ มันดีกว่ามนุษย์นะ สัตว์เลี้ยงก็บอกเลี้ยงอ่ะ
สร้างกรรมน้อยกว่ามนุษย์นะ
อย่างละ อ้าวมันไม่ได้ทำอะไรนะเรามาเลี้ยงมันนะ <laughs> เลี้ยงด้วยอาหารนะ ใช่ไหม ใครเลี้ยงใครอ่ะลองคิดดูเราเลี้ยงสัตว์หรือสัตว์เลี้ยงเรา
หลวงตาครับ ถ้าอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับต้องทำบุญอย่างไรครับหลวงตาครับ แสดงว่าถูกใจ ญาติธรรมทุกคนครับ
เวลาไปไหนไปเที่ยวหรือไปไหนก็ตามเห็นแหล่งบุญก็รีบทำ ถ้ามีนะฮะ ถ้ามีก็ทำเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปทำบุญนะแต่ไปเที่ยว แต่เห็นที่เขาได้บุญก็รีบทำ
ไม่ต้องตั้งใจไว้ก่อน
ไม่อะ
แล้วบุญที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ต่อเนื่องล่ะครับเช่นหนึ่งปีจะถวายหลวงปู่หลวงตาทุกวันเนี่ยฮะหนึ่งปีเนี่ยเราเอามาใช้ได้ไหมฮะหลวงตา
ก็เอา ก็เอาคลื่นนั้นมาใช้ได้ฮะเพราะเราทำมันมีพลังงานอยู่แล้ว เราสะสมมาอยู่แล้ว
อธิษฐานขอลาภก็ได้เหมือนกัน
ใช่
หลวงตาครับ การสวดมนต์เนี่ย ทำไมถึงต้องสวดจักรพรรดิครับบทอื่นได้ไหมครับหลวงตาครับ
ได้ฮะเหมือนกันหมดเลยฮะ แต่ความหมายไม่เหมือนกันนี่เองความรู้สึกไม่เหมือนกัน มันก็เหมือนเพลงเนี่ยนะแต่ละเพลงความรู้สึกเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะฮะ แต่ สงบเหมือนกัน เบาเหมือนกันเพลินเหมือนกัน แต่ความหมาย ที่จะเอามาใช้คือพลังงานนะมันก็ต่างกันนะ พระจักรพรรดิก็บอกแล้วตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆนะ โอ้ชีวิตนี่รอดแน่นอน รอดรอดมาหลายรายแล้ว บางรายก็ไม่รอด เพราะเพราะไม่เอาจริง ถ้าเอาจริงนะคลื่นคลื่นไม่เปลี่ยนนะ คือเอาจริงคือเนี่ยเดินไปเดินมาก็สวดไปแผ่ไปโมทนาบุญบันทึกบุญตลอดนะ แต่ฆราวาสนะทำยากนะ แต่นักบวชเนี่ยง่าย แต่เราไปเสียเนี่ยเราก็ต้องทำแล้วเตรียมตัวที่ต้องเปลี่ยนร่าง จะเกิดเลยหรือไม่เกิดอยู่ที่เราแล้ว มันมีหลายคนนะไปเสียนปั๊บเขาบวชเลยฮะ อายุตั้งเก้าสิบกว่าบางคน มากกว่าที่ทำงานอีก บวชแล้วไม่ได้ทำอะไรทำวัดเช้าวัดเย็นสวดมนต์ภาวนาไป สมองไม่มีอะไรใช่ไหม เออไม่มีทางโลก โทรทัศน์ก็ไม่ได้ดูนู่นก็ไม่ดูโทรศัพท์ก็ไม่จับ อยู่ เดินไปเดินมาก็สวดมนต์ภาวนาไป ปกติธรรมดาเนี่ยคลื่นข้างนอกไม่รบกวนนะ สายใยจิตกับ พุทธคุณธรรมคุณมันเป็นอยู่ด้วยกันประจำ มันก็เหมือนอายุก็ยืนขึ้นนะ อายุยืนแก่ช้านั่นนะ หลายคนที่หลวงตารู้จักนะ พระปุถุเซียนเขาก็บวชเลยฮะ อายุยืนทุกรายแหละ
แถวนี้คนใกล้เกษียณเยอะเหมือนกันครับ
อ้าวก็ต้องเตรียมตัวตายไง ไม่ ไม่สำคัญไอ้เตรียมตัวตายนะไอ้โรคนี่ดิ
ครับ
สำคัญนะพอมันเป็นแล้วมัน มันหงุดหงิดนะโรคเป็นนะ ทำให้เราหงุดหงิด
หลวงตาครับจักรพรรดินี่เป็นเป็นพระชาติชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านท่าน
ไม่ได้ชาติเดียว พระเจ้าองค์ปัจจุบันนี่นับไม่ได้ท่านเกิดเป็นโพธิ เป็นจักรพรรดินับไม่ได้นะ มันอยู่ระหว่างรอยต่อพระเจ้าแต่ละองค์ อาจจะเข้าใจยากนะรอยต่อเนี่ยรอยต่อเนี่ยเหมือนกับพระศรีไปเหมือนกับองค์ปัจจุบันไปพระศรีเนี่ยอย่างรอยตรงนี้นะมันจะมีปัจเจกกับ กับ จักรพรรดิเกิดนะ
มีมีหลายองค์ไหมฮะจากนี้ไป
โอ้ องค์เดียว เปลี่ยนกัน หมายถึงว่าเปลี่ยน ถ้าองค์นั้นแก่เขาก็ลูกขึ้นมาก็ต้องถ้าไม่มีก็ เป็นกษัตริย์ธรรมดา <laughs> ไม่ใช่จักรพรรดิ <laughs> แต่พระปัจเจกนี่เยอะฮะ เป็นพันก็มีบางยุคอ่ะ ใช่ ไปจากมนุษย์ฮะจากมนุษย์เราเนี่ย มนุษย์ที่ฝึกกรรมฐาน มนุษย์ที่ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ให้จริงๆ จริงๆฮะ เราจะเข้าใจนะฮะ
ในยุคที่ศาสนาของของพระพุทธเจ้าองค์นั้นยังอยู่เนี่ยอย่างเช่นพระสมณโคดมเนี่ยศาสนายังอยู่เนี่ยยังไม่ถึงห้าพันเนี่ยพระปัจเจกมีไหมครับ
มีสร้างบารมีเยอะ
อ๋อแต่ยังยังไม่เป็นพระปัจเจก
หลายองค์
อ๋อครับ
ลงมาสร้าง ขนาดเต็มแล้วยังลงมาเลยฮะ พระปัจเจกส่วนใหญ่ไม่ไม่ ไม่เข้าท้องนะฮะ แต่ท่านไม่ไปเสวยบุญอยู่พรหมหรือเทวดานะไม่ใช่นะ <laughs> พอท่านเกิดท่านก็ ท่านก็อยู่นะท่านไม่สร้างอะไร เล่นเล่นไปงั้นน่ะมีอยู่สององค์ที่รู้จักกับหลวงปู่ละไมกับหลวงปู่อะไรที่แถวอีสานน่ะ หลวงปู่สวงนั่นนั่นน่ะพระปัจเจก ท่าน ท่านเกิดแล้วนั้นน่ะ ท่านเกิดโดยคนตายนะ ถ้าไม่เข้าท้องนะบอกก่อน <laughs> ท่านรอท่านรอจะตรัสรู้ ผมนี่มีความรู้พิเศษเยอะ จากมนุษย์เรานี่แหละ ไม่จากใครหรอก
คือไม่ต้องเกิดเหมือนมนุษย์ทั่วไปใช่ไหม
ไม่ฮะเกิดกับคนตาย
อ๋อ
คนตายที่ไหนท่านก็ไปปรับภูมิให้มันแล้วก็ไปซ้อนเข้าเลยเกิดเลย พวกนี้ไม่มีหนังสือใบสุทธิไม่มี ถ้ามีก็โอ้โห <laughs> อยู่ไม่ได้ นี่คือพุทธศาสตร์นะฮะ จริงๆแล้วหลวงพ่อท่านบอกพุทธศาสตร์เนี่ยนะฮะ เป็นศาสตร์ที่ ควบคุมศาสตร์ทั้งหมดในโลกเนี่ย น่าเสียดาย ในยุคปัจจุบันเนี่ย มันนักบวชไปเรียนไม่ใช่ไปฝึกกรรมฐานนะฮะ มันต้องฝึกเข้าใจเรื่องการเป็นว่ายตายเกิดนู่นฝึกให้เข้าใจเรื่องของกรรม เรื่องของนรกสวรรค์เรื่องพวกนี้ เรื่องจิตวิญญาณนะ ส่วนใหญ่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ น่าเสียดายหลวงตาฝึกตอนที่อยู่ที่ถ้ำหลายปีอ่ะ กำลังมันเลยก็เลย ว่าจะฝึกต่อมันก็เลยออกมา พิมพ์พระ สร้างพระ มา เนี่ย จะกระจายรูปหลวงปู่ไว้ กระจายรูปหลวงพ่อไว้ ท่านบอกให้กระจายรูปท่านเยอะๆรูปท่านเนี่ย รูปลักษณ์องค์เล็กองค์น้อยให้ ยุคนี้ให้เขา เป็นประโยชน์ในในในชีวิตของเขา ว่ามันเป็นประโยชน์ไปอีกนานท่านบอก ก็เลยไม่ได้ฝึกต่อ ก็เลยออกมา ออกมาสร้างพระแล้วก็ พิมพ์หลวงปู่แล้วก็พิมพ์บทสวดเนี่ย ก็เลยตะเวนไปคุยไป แนะนำให้คนสวดมนต์ เมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าปีนี่เองนะ ยี่สิบกว่าปีนี้นะกระจายบทนี้ไป ไม่ไม่ไม่ใช่นานนะ ตอนนั้น คนก็ยังไม่รู้เลยบทนี้มาจากไหน มันต้องพิสูจน์เองอย่างที่หมอมันว่าหมอดูมันบอกอย่าไปอย่าไปสวดนะผีมามาให้ยังไงก็มา ถ้ามันมีแถวนั้นมันมาหมดอ่ะ กลัวไหมเนี่ยอยู่ในเนี้ยกลัวผีไหม ไม่ต้องไปกลัวหรอกผีอ่ะกลัวคนนั่นแหละ คนเนี่ยยิ่งกว่าผีอีก <laughs> ผีมันมีอารมณ์เดียว มันไม่อะไรหรอก <laughs> ถึงมันเป็น เจ้ากรรมนายเวรเราเรามีพระอยู่มันไม่ อันตรายไม่มีหรอกนะ นี่แต่มันจะมาช่วยเรานะ มันได้บุญจากเราทุกทุกครั้งที่เราสวดนะ
จริงผีนี่ไม่ได้หลอกใช่ไหมแต่เรากลัวไปเองใช่ไหม
โอ้โห ผีไม่เคยหลอกใครหรอก แต่เราอะไปหลอกผี
ตัวตัวนี้คนหลอกเก่งกว่าครับ ซื้อของออนไลน์โดนหลอกทั้งนั้นแหละ
มนุษย์ไม่มีอะไร มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ย ไม่มีก็ไป ทำเมืองหน้าก็ได้เขากินนอนสวดมนต์กันนะ หรือตามสาขาก็ได้บริการฟรีฮะ เต็มตัวตายนะเต็มตัวเวียนว่ายตายเกิดนะเผลอๆฝึกจริงๆจังๆนี่มีมีความรู้พิเศษทุกคนนะเนี่ย ถ้าพื้นฐานเก่ามีเนี่ยนะ มาเลยนะ บางคนมีนะ แต่ไม่โผล่เพราะปัจจุบันมันปิด ปัจจุบันกรรมเนี่ยตัวปิดเลย ไปทางโลกนั้น หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวไม่หยุดเลยนะ ถามว่าจะรู้อดีตไหม ไม่รู้ มันต้องมาฝึกอ่ะ มันต้องมาสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆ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 เนี่ย พอมันเบาๆเนี่ยมันก็จะรู้แล้ว เราเคยทำอะไรในอดีตเนี่ย ถ้าเราเคยเราก็ต่อเรา ถ้าเราไม่เคยเราก็ปรารถนาใหม่ไง มันก็ไม่มีอะไรโลกเนี้ยมันก็มี ผู้ที่ปรารถนาเป็นหนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิแค่นั้นเองอ่ะ หรือยังไม่ปรารถนาอะไรก็ปรารถนาไปซะ เพราะท่านบอกอย่าไปใหญ่ชาติเดียว ถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งหมดใหญ่จากหมู่บ้านใหญ่จากตำบลอำเภอจังหวัด ไปประเทศไปโลกไปสามโลกนู่น จริงไหมล่ะเอาก็จริง ก็ต้องเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดไง ไม่เห็นยากตรงไหนเลย อย่าไปทำร้ายตัวเองก็แล้วกัน ในยุคนี้ระวังนะ อุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ โรคระบาดมนุษย์ฆ่ากันเนี่ยกำลังจะเกิดไปเรื่อยๆแล้วนะ กำลังจะเปลี่ยนแปลง พอพอมัน หมดแล้วแล้ว ศาสนาเริ่มเจริญแล้ว คนเริ่มเห็นทุกข์แล้ว เริ่มเข้ามาเข้าวัดแล้วตอนเนี้ย แต่เราเข้าก่อนอะไรกัน ใช่ไหมเราเข้าก่อนนะโชคดีอะ
หลวงตาครับในชาติปัจจุบันเนี่ยถ้า เขาปรารถนาที่จะ ไม่เกิดแล้วเนี่ยอธิษฐานว่าจากความเป็นมนุษย์เนี่ยไปไปรอพระศรีนี่ได้ไหมครับหลวงตาครับ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่เกิดนะ หลวงตาสมัยอยู่กับท่านน่ะ เคยไปส่งวิญญาณนะจริงๆแล้ว คนอาจจะเข้าใจยากนะวิญญาณพวกสัมภเวสีเคยไปส่งท่านให้ไปส่ง เวลาแผ่ให้นึกถึงท่านบารมีท่าน แล้วก็ไปที่วิญญาณ ให้เปลี่ยน พอมันมีบุญอยู่เนี่ยมันก็เป็นเทวดาอยู่ ถ้าไม่มีบุญเลยเนี่ย มันก็ไปเกิด ถ้ามีบาปมันก็ลงข้างล่าง แล้วไม่ใช่เราไปแผ่นะให้มันไปเกิดที่ดีนะไม่ใช่ เกิดไปแผ่มันที่มันตกภูมิ เข้าใจไหมอย่างวิญญาณที่ตกภูมิวิญญาณทหารวิญญาณอุบัติเหตุอุบัติภัยพวกตายก่อนกำหนดอะไรประมาณนี้ ทีนี้เวลามันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันเป็นเทวดามันก็โมทนาบุญกับ กับหลวงตากับหลวงปู่ แล้วมันก็จะสวดไปเรื่อย สัมภาษณ์ทุกทุกวิญญาณละ ไม่เกิด มันไม่อยากเกิดมันไม่เกิดเพราะอะไร วิญญาณเขารู้นะ เพราะมันเป็นวิญญาณ มันทำอะไรไม่ในโลกมันไม่รู้เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นวิญญาณ แต่เราเนี่ยอาจจะลืม <laughs> แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆเราไม่ลืมหรอกที่เราทำไว้ วิญญาณมัน มันก็บอกว่าจะสวดมนต์ จะ อยู่กับมนุษย์เนี่ย คือมนุษย์ที่ไหนทำบุญก็จะไปที่นั่น จนกว่าพระศรีนั่นแหละ ในเรื่องจริงนะ ไม่เชื่อก็ลองฝึกดู